เอาละครับเพื่อนๆก็กลับมาเพื่อนอีกครั้งนะครับอยู่ดีต้อนรับสู่ช่อง TPGM Channel อีกแล้ววันนี้เรากลับมาอยู่กับ Land Master Class หรือว่า แรนมือถือที่หลายคนฮิตฮอตกันตอนนี้นั่นเองนะครับหลายคนแห่มาเล่นแรนมือถือกันเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟ global ด้วยนะครับหลายคนหลายประเทศก็สามารถเล่นอของ Land Master Class ได้เนาะ iOS ตอนนี้น่าจะมีปัญหาอยู่แต่ Android เล่นได้ปกติเลยนะครับก็วันนี้ แอดแบงค์จะมาพาทุกคนไปสำรวจ Land Master Class กันนะครับทำ quest ลูกแก้วฟรีด้วยอะไรต่างๆฟรีด้วยตอนนี้เลเวลสิบหกเรียบร้อยแล้วแถมเจอคนไทยด้วยนะครับส่วนมากเลยเขาก็จะมากระจุกอยู่แถวสนามนี่แหละเพราะว่าสนามคนเยอะ monster เยอะนะครับมีสิทธิ์เจอเพื่อนเยอะเลยเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยผมตั้งชื่อตัวลุงเลสไว้เนี่ยก็เจอคนเลยนะครับคนค่อนข้างเยอะนี่กูบัวบ้านงานของแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปไปหาพี่คนไทยก่อนนะอยู่ไหนวะพี่คนไทยพี่คนไทย ไอ้บอกแล้วเจอคนไทยเกมนี้คนไทยใจดีครับทุกคนเราพร้อมไปตีกับต่างชาติแล้วเว้ยเออเก็บของมั่วของเลยเร็วไอ้เหี้ยของดีทั้งนั้นพี่ เฮ้ยของดีเพียบไม่พูดพร่ำทำเพลงขออนุญาตตัดเข้าสปอนเซอร์ของเราเลยแล้วกันนะครับ UgPhone ก็กราบสวัสดีอีกครั้งนะครับวันนี้ แอดแบงค์ มานำเสนอระบบ Cloud Gaming นะครับสามารถเล่นเกมบน Cloud ได้แบบเพลิดเพลินแบบไม่มีพักโดยที่ไม่ต้องเปิดเกมไว้นะครับแค่เราเช่าระบบของ UgPhone ก็สามารถเล่นเกมได้แบบสบายๆไม่ว่าจะเล่นใน Android ก็ดี iOS ก็ดีหรือว่าจะเล่นบนเอ่อ Windows Store ก็ยังได้นะครับอันนี้แม่งสะดวกสบายมากๆทุกคนไม่ว่าจะเป็น Roblox ก็ดีแรนมือถือก็ดีนะครับแต่ก่อนที่จะดาวน์โหลด UgPhone มาใช้นะครับวันนี้ แอดแบงค์ มีสิ่งดีๆมานำเสนอนะครับก็สามารถดาวน์โหลดลิงก์คำเชิญของ UgPhone ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยใส่คำเชิญนะครับ tpgm ห้าห้า รับไปเลยเพชร สี่ร้อยแปดสิบแปด เพชรนะครับสามารถเอาไปลดราคาได้ถึง ยี่สิบ บาท หรือว่าเอาไปต่อเวลาฟรีก็ได้นะทุกคนเป็นส่วนลดประจำช่องเราเองลดโคตรเยอะหลังจากที่เราดาวน์โหลดตัว UgPhone มาเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นี่เห็นไหมเราสามารถล็อกอินผ่านตัว Google ก็ได้หรือว่าจะล็อกอินผ่าน Facebook ก็ได้นะจ๊ะล็อกอินเข้าไปเลยหลังจากที่ล็อกอินเรียบร้อยแล้วอย่าลืมใส่คำเชิญตรงนี้นะทุกคนสิทธิพิเศษจัดไปจากช่องเราผมแนะนำให้เป็นตัว เค วี ไอ พี หรือว่า จี วี ไอ พี ก็ได้นะครับเพราะว่าตัว ยู วี ไอ พี เนี่ยมันได้แค่สาม core สามจิกแรมไงอ่าก็ถ้าเป็นในตัวส่วนของ เค วี ไอ พี เนี่ยเราจะได้ถึงหก core ห้าจุดสาม G RAM นั่นเองนะครับมันก็สเปคมันดีกว่าบอทมันก็จะลื่นไหลกว่านะครับก็แนะนำตัวนี้หรือว่าเป็นตัวนี้ก็ได้ครับได้ถึงสี่แรมก็ขั้นต่ำที่เล่นเกมในทั่วไปเลยนะขั้นต่ำต้องแรมสี่นะครับขึ้นไปไม่งั้นมันจะเล่นเกมได้ไม่ลื่นไหลนะครับก็แนะนำเป็นตัว จี วี พี หรือ เค วี พี ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครเหลือๆหน่อยก็จะอัดตัว เอ็ม วี ไอ พี ที่เป็นแปด core แปด แรมเลยก็ได้หรือว่าเป็น เอส วี ไอ พี แปด core แล้วก็แรมสิบ เอ่อ สิบหกเลยก็ได้นะครับอันนี้ถือว่าจัดหนักชุดใหญ่ไปเลยดูเขาก็จะมีเกมบอกมีเกม Roblox มีทั้งเกมแล็กมีทั้งโปเกมอนโกอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่สะดวกของทุกคนนะครับมาทุกคนหลังจากที่เราเข้าใจเรื่องแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาตรงตรงนี้นะครับอย่างที่แอดแบงค์แนะนำไปเนาะ เค วี ไอ พี นะครับตอนแรกแอดแบงค์อยากจะแนะนำตัว Android สิบสามไงแต่ Android สิบสาม มันเต็มอ่ะ เขาเช่าระบบเต็มหมดแล้วนะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ที่แนะนำเลยก็จะเป็นพวกสิงคโปร์ฮ่องกงอ่ะไต้หวันอะไรเงี้ยที่มันใกล้บ้านเรานะครับเซิร์ฟเวอร์มันจะได้ไม่หน่วงไม่ lag มาก ก็เอ่อเป็น หนึ่ง วันนะครับ ตอนนี้มันเหลือแต่ Android สิบ นะ ก็ หนึ่ง วันตรงนี้เนาะราคา หนึ่งจุดหก เหรียญ ยู เอส ก็จะตกประมาณ ห้าสิบห้า หกสิบ บาทนะครับ แล้วแต่วันเนาะก็กดซื้อไปเลยนะครับ นี่จากนั้นกดซื้อนะครับ เขาจะบอกว่าเงินเราไม่พอกดชำระเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถชำระเงินผ่าน ไลน์ Pay ได้ True Money ได้ พร้อม Pay ได้ธนาคารได้นะครับ แอดแบงค์ตรงนี้เอาง่ายๆเลยพร้อม Pay ตรงนี้ไปนะครับ ก็สามารถสแกนผ่านมือถือเราได้เลยนะครับ ระบบเขาทำมาค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเนาะใส่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกด close ไปนี่ทำให้ดูตั้งแต่วิธีแรกเลยนะ วิธีใช้มันง่ายจริงๆทุกคน หลังจากที่เราชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เขาจัดสรรติดตั้งอุปกรณ์ให้เราก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรันตัวจำลอง Android กัน
A few moments later.
มาทุกคนนะครับ หลังจากที่เรารอสักพักหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ Cloud Phone ที่เราเลือกสเปคมาเรียบร้อยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ Cloud Phone วัน เราจะเลือก Cloud Phone กี่จอก็ได้นะ แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่งบเราเลย ก็จะประมาณนี้ทุกคนสำหรับการตั้งบอทในแลนมือถือนะครับ เราก็จะใช้ตัว auto click ช่วยคลิกให้เรานะครับ เราก็ตั้งให้เลยว่ามันจะไปทำจุดไหนก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ล็อก monster ปั๊มยงปั๊มยาใช้ skill เก็บของได้หมดนะครับ แทนเรานะอ่า มันก็จะทำหน้าที่แทนเราเห็นไหมดูมันเก็บของให้เราด้วยดูดิ ถ้ามันไม่วิ่งไปในจุดที่อันตรายเกินไป มันก็จะไม่ตายนะครับ ไม่ต้องห่วง จากนั้นเราก็กดปิดไปได้เลยตรงนี้นะครับ นี่ กดปิดไปเลย นี่ เห็นไหม แค่นี้นะครับ ปิดคอมได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าปิดคอมแล้วมันจะไม่ทำงานหรือเปล่าครับ แอดแบงค์ มันก็ยังทำงานอยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ง่ายๆเนาะนี่นะ นี่กดเข้ามา มันก็ยังรันอยู่ใช่ไหมดูดิ นอกจากยอกนอกจากมันจะวิ่งไปตายอ่ะนะครับ เออ วิ่งไปตายก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เนี่ยเนี่ยมันจะวิ่งไปตายแล้ว ตอนนี้มันจะวิ่งไปตายแล้ว มันจะมันจะแย่แล้ว เอ้ย ผมว่าเอาตัวพระมาบอทน่าจะดีว่ะ เออ เอาตัวพัดเอาตัวพระมาบอทน่าจะดีกว่า เพราะว่าตัวพระมันมันมี skill heal ด้วยอ่ะ เรา skill ไปปุ๊บ เราตีไปด้วยเรา heal ไปด้วยน่าจะดีนะครับ เออ พระกับดาบอ่ะ น่าจะโหดสุดละในแลนมือถือตอนนี้นะผมว่า ผมไม่ไม่ชัวร์นะ แต่น่าจะใช่นะครับ ถ้าชุดโหดๆหน่อยแบบโดนตีแล้วแบบเลือดไม่ลดอย่างเงี้ยผมว่าก็น่าจะยืนสบายละใครอยากจะบอทฟาร์มก็ดี หรือว่าใครจะเล่นเกมอื่นก็ดีที่มันบอทได้ ผมว่า Roblox อ่ะจะมีประโยชน์เยอะมากๆนะครับสำหรับตัว UgPhone เนาะก็ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ คลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยใส่โค้ด TPGM นะครับ มีส่วนลดให้ด้วยนะครับนะได้ทั้งเพชรเอาเพชรไปแลกเป็นส่วนลด หรือว่าถ้าใครติดปัญหาอะไรตรงไหนก็มี Discord ไว้สอบถามมีเพจนะครับไว้ถามข้อมูลต่างๆได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ UgPhone นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาสอนตั้งบอทกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาสอนเล่นแลนมือถือด้วยนะครับ ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณสปอนเซอร์ UgPhone ด้วยไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวขอไปบอทไว้ก่อนนะครับ ผมก็ไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นนะเออจะบอทในมือถือก็ได้นะทุกคนเออหรือว่าแบบบางคนมีปัญหานะครับที่เล่นแลนมือถือใน iOS ไม่ได้ก็สามารถใช้ระบบ Cloud Gaming ของ UgPhone ของเราเนี่ยเอ่อเล่น Android บน iOS ก็ได้นะครับ ก็ไม่ซับซ้อนเดี๋ยวข้างหน้าจะลองทำให้ดูว่าทำยังไงเนาะเพราะว่า iOS มันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ไงอืมมันยังไม่ค่อยสมบูรณ์ก็เลยต้องใช้ระบบ Cloud Gaming ไปก่อนนะครับเนี่ยอ่ะ ผมจะบอทไว้อย่างนี้แล้วกัน เห็นไหม อ่ะก็จะบอทก็ให้มันตีไป เนี่ยก็ให้มันตีไปนะครับ ตีไป ตีไป จะตายไหมเนี่ย น่าจะตายนะผมเนี่ย ดาบพาวมันโดนตีแรงมากเลยทำไมมันโดนตีแรงอย่างวะ แย่แล้ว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  ชุดผมมันกากอ่ะอืมต้องเปลี่ยนชุดนะครับผมว่าต้องเปลี่ยนชุด หรือไม่ก็แบบ ให้เพื่อนให้เพื่อนตีเราก็บอทไว้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ง่ายเหมือนกันเนาะสุดท้ายแล้วก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับระบบ Cloud Gaming ที่น่าสนใจและอยากให้ทุกคนมาลองสำหรับ UgPhone นะครับจะบอทในมือถือก็ดีบอทใน iOS ก็ดีหรือว่าจะบอทไว้ใน พี ซี ก็ดีนะครับราคาประหยัดคุ้มค่าแน่นอนสำหรับพวกสายบอทฟาร์มนะครับไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย UgPhone